มาอยู่เอียงเยอะเลยครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่เกี่ยวข้าวยายนะครับ เกี่ยวข้าวยาย ก็รอตากข้าวครับผม เกี่ยวเสร็จก็ต้องไปตาก แต่ช่วงนี้ฝนตกมากนะครับผมฝนตกมาก ตรงนี้จะเป็นข้าวครับผมข้าวเหนียวนะครับเป็นข้าวเหนียว พรุ่งนี้จะเป็นข้าวเหนียว ก็ถ้าไม่เกี่ยววันนี้บอกได้ข่าวว่าพายุจะเข้าวันที่เจ็ดครับผมต้องรีบเกี่ยววันนี้แต่ว่าข้าวมันก็ได้ที่แล้วครับผมสุกงอมแล้วครับ นี่ครับวิถีเกษตรกรครับผมข้าวจะราคาถูกราคาแพงก็ต้องเกี่ยวเกี่ยวครับถึงเวลาต้องเก็บเกี่ยว ถ้าเราไม่เก็บเกี่ยวก็ไม่ได้ครับผม ข้าวก็จะสุกงอมหาพื้นที่ตากก็ยากมากๆครับผมพื้นที่ตากก็ไม่ค่อยจะมีครับ ต้องตากบนอ่า ท้องถนนครับถนนเป็นถนนในหมู่บ้านครับผมไม่ใช่ถนนไม่ใช่ถนนใหญ่ เป็นถนนในชุมชน ทางไปไร่ไปนาเนี่ยครับ ก็ปลูกได้ครับ เราก็ตากได้ไม่ใช่ปลูกได้ ถ้าเป็นถนนใหญ่เราก็ไม่กล้าไปตาก พรุ่งนี้เสร็จก็จะลงไปทุ่งข้างล่างครับผมข้างล่างมันจะมีสองทุ่งครับ ตรงนี้ก็ น่าจะได้ครับอุ้มนี้ เราก็จะไปเก็บข้างบนครับ ครับผม ก็เต็มอุ้มแล้วครับผมก็ จะเทข้าวครับจะตากไว้ใน นี่ครับ คอกน้องวัวเลยครับผมคอกฟาง ถ้าเราไปตากอ่า ข้างนอกไม่ได้ครับผมตกทุกวันเลยครับ เทลงก็กวาดเข้าไปครับผม
โอ้ยบ่ได้มาชัวที่สา เอาเสียออกแน่น่ะมันสิเสียงนี่น่ะ
มาแล้วครับเริ่มมาแล้ว เป็นข้าวเหนียวนะครับ
เราแล้วทุกวัน ลงก็ได้ลง
ว่าได้มันหัก สังกะสีเอ็น ใส่สังกะสีเอ็นเลย
เขาเสียงนะ น้องครับ
หักไอ้เนี่ย
นี่หน่อยนี่มันยัน
โอ้ยขายเบอร์เล่นปะ อ่ะมูมูหันขายเบอร์เล่นมาข้างหลัง
ข้างล่างก็ขายหมดละ ขายได้แล้ว ใจเขาคน
<laughs> นี่ครับผมประมาณนี้เลยครับผมหนึ่งอุ้ม ไม่ถึงอุ้ม เกี่ยวข้างล่างต่อ เกี่ยข้าวก่อนครับ
ฮะ ป้า คือว่าไปขวาขางเขาให้เนี่ย ขวาให้เนี่ย
เอาเกี่ยวมันมันผมซื้อกับห้องเขาอ่ะไม่เลียดหรอก
เอาเอาเนี่ยเอาเที่ยวอ่ะ
เอาเอาไปยังว่าเราตัวอะไรเอาไปเกี่ยว
อาเจียวได้อยังไม่ถึงถึงปีดแหม
เออครับเดี๋ยวไม่เก็บให้ประมาณไม่เก็บให้ ไอ้เราเดินเรียกของเรากันยังว่าเก็บไว้น้ำรถเดียว
ยังรอด
นั่นน่ะรถเดียวเดี๋ยวเราแต่สองรอบกัน แล้ว อะไรมัน บุญ บอกว่าว่าทางเมีย ว่าว่าทางมันก็ทุกปีละแต่ยุ่งจะไหน ไม่ลูกไม่หลาน
โอ้โห มีหนูด้วยเว้ย
เฮ้ย บ้าน บ้านเขางามบ้าน
เห็นไหมล่ะ ไอ้เบิ้งอยู่มันไม่เขามันไม่เขาซะได้บุญ นี่แต่น้องสาวว่าได้ไปเบิ้งจ้าเสีย
โอ้ เกี่ยข้าวก่อนครับผม
เพิ่นขายของ
เกี่ยข้าว ไม่ได้ทำงาน นานๆเหนื่อยมากครับผม โอเคครับผม